เส้นสีขาวค่ะ ให้สานสลับกันนะคะ ระหว่างเส้นสีเขียวกับเส้น หนีบไว้ก่อนนะคะ เราจะมาสานด้านนี้กันนะคะ ด้านที่มี9เส้นค่ะ โดยเริ่มจากเส้นนี้เป็นเส้นแรกนะคะ ให้สานมาทางด้านซ้ายมือแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ตัดแล้วก็เก็บเส้นที่เหลือให้เรียบร้อยเลยนะคะ เส้นพลาสติกที่ใช้สานสายกระเป๋านะคะ ความยาวอยู่ที่ 150 เซนติเมตรค่ะ ส่วนวิธีการสานเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกเข้าไปรับชมได้